จันทร์กันก่อน ผู้ที่เกิดในวันจันทร์นะครับด้านการงานก็ยังคงต้องเหน็ดเหนื่อยยังคงต้องคิดเรื่องการงานอยู่นะครับถึงแม้คนที่จะไม่ได้ทำงานก็อาจจะต้องมีเรื่องให้คิดให้กังวลเข้ามานะฮะหรือว่ามีใครมาขอให้ไปช่วยเราทำให้ไปช่วยทำอะไรบางอย่างนี้เป็นต้นนะครับในส่วนของการค้าธุรกิจนะครับก็ยังถือว่า ยัง ไม่ค่อยดีนักยังอืดๆอยู่นะครับยังไม่ค่อยคล่องอย่างที่เราปรารถนานักนะครับในด้านของการเงินนะครับด้านการเงินเนี่ยต้องบอกว่า มีโชคอยู่เหมือนกันมีโชคจากคำพูดคำจาการเจรจาติดต่อสื่อสารนะครับมีโชคจากแดนไกลทางไกลนิดนึงนะครับหรือว่ามีโชคจากการเดินทางก็ได้นะครับส่วนใหญ่บางท่านเนี่ยจะหมายถึงโชคแบบเสน่หานะครับ ในส่วนของความรักนะครับก็ถือว่ามีความรักความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างดีนะครับมีการพูดคุยมีการติดต่อกันนะครับมีปัญหาก็จะคลี่คลายเคลียร์กันได้ครับคนที่ยังโสดอยู่เป็นที่สนอกสนใจหรือว่ามีเสน่ห์มีความโดดเด่นในตัวเองด้วยนะครับในวันนี้ ดูมีสง่าราศีนะฮะ มากันที่วันถัดมาครับคือวันอังคาร ผู้ที่เกิดในวันอังคารมีโชคเลยทีเดียวนะครับด้านการงานประสบความสำเร็จด้านการค้าธุรกิจมีความสมบูรณ์ดีนะครับติดต่ออะไรก็ราบรื่นลงตัวมีคนช่วยเหลือมีคนสนับสนุนครับ ในด้านของการเงินก็มีโชคเช่นกันนะครับโชคลาภการเงินกำลังมาครับในวันพุธนี้นะบางทีอาจจะได้อะไรมาแบบลาภลอยฟุกๆก็ได้นะครับ ในส่วนของความรักนะครับคนที่ยังโสดอยู่ดวงความรักยังไม่ค่อยโดดเด่นนักนะครับไปเน้นเรื่องหาเงินไปเน้นเรื่องการงานการเรียนซะเยอะนะครับหรือว่าให้ความสำคัญกับครอบครัวมาอันดับหนึ่ง จึงไม่ค่อยมีเวลาไปคิดเรื่องความรักมากนักนะครับส่วนคนที่มีคนรักอยู่แล้วนะครับความรักความสัมพันธ์มั่นคงดีนะครับไม่ได้มีอะไรน่าวิตกกังวลครับ มากันที่วันถัดมาครับก็คือวันพุธนะครับ ผู้ที่เกิดในวันพุธนะครับการงานค่อนข้างดีเลยทีเดียวโดยเฉพาะงานในเชิงพูดคุยติดต่อสื่อสารติดต่อประสานงานงานเชิงบริการนะครับพวกนี้จะค่อนข้างโดดเด่นเพราะฉะนั้นใครทำร้านค้าอยู่ในเชิงบริการธุรกิจโรงแรมนะครับสปาเสริมสวยอะไรพวกนี้นะฮะ ดีมากเลยทีเดียววันพุธและตรงกับวันหยุดด้วยนะครับ ในส่วนของธุรกิจด้านอื่นๆก็ดีเหมือนกันถ้าเกิดเป็นงานเชิงที่ช่วยเหลือ support งานเชิงบริการก็ดีเช่นกันนะครับ ถือว่ามีดวงการงานที่ดีถ้าเกิดจะไปติดต่ออะไรกับใครเรื่องการงานนะก็จะได้รับการตอบรับสนับสนุนที่ดีด้วยนะครับด้านการเงินมีโชคด้านการเงินนะครับมีโชคลาภมีความสำเร็จในด้านการเงินเข้ามาใครมุ่งหวังสิ่งใดนะครับมีโอกาสได้ค่อนข้างสูงนะครับให้มีความพยายามนิดนึงก็จะได้มาอย่างไม่ยากเย็นนักนะครับ ในส่วนของด้านความรักนะครับคนที่ยังโสดอยู่นะครับยังไม่ค่อยโดดเด่นนักในเรื่องของความรักจะเน้นความรักความสัมพันธ์แบบเพื่อนกันมากกว่าหรือคบกันเป็นเพื่อนนะครับสนิทกันแบบเพื่อนปรึกษาหารือกันบางท่านอาจจะเป็นแบบรุ่นพี่รุ่นน้องคุยกันนะครับในส่วนของคนที่มีครอบครัวแล้วความรักความสัมพันธ์ชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวมีความมั่นคงมีความแน่นแฟ้นดีครับ มากันที่วันถัดมาครับคือวันพฤหัสบดี ผู้ที่เกิดในวันพฤหัสนะครับ วันพุธที่6เมษายนนี้ดวงดูแล้วจะยุ่งกว่า ใครเพื่อนเลยนะครับมีเรื่องของความอึดอัดกายอึดอัดใจเข้ามานะครับเรื่องให้ห่วงเรื่องให้กังวลมีปัญหาเข้ามารุมเร้าเลยทีเดียวถ้าใครต้องทำงานนะครับวันนี้จะยุ่งมากเลยทีเดียวนะครับถ้าใครไม่ทำงานเนี่ยก็อาจจะมีเอฟเฟกต์มีผลกระทบต่อเนื่องมาจากเรื่องงานก็ได้ทำให้เราเหมือนกับวันหยุดแท้ๆกลับต้องมาคิดต้องมานั่งทำเรื่องงานอยู่นะครับในส่วนของธุรกิจก็ต้องระมัดระวังเช่นกันธุรกิจการค้านะครับใครเปิดร้านค้าธุรกิจต่างๆเนี่ยระวังเรื่องการหมุนเงินสภาพคล่องหรือว่าระวังปัญหาทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันภายในองค์กร แล้วก็ อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันกับลูกค้าก็ได้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับใจเย็นๆแล้วก็พูดคุยกันให้เคลียร์ให้ชัดเจนครับ เรื่องของการเงินนะครับจะมีโชคด้านการเงินมีความคล่องตัวด้านการเงินนะครับโดยเฉพาะคนที่ทำงานเชิงบริการหรือว่าเชิงการค้าธุรกิจนะฮะพวกนี้จะมีคนเหมือนกับ มาส่งเสริมมาอุดหนุนมาสนับสนุนเรานะครับแต่คนที่ไม่ได้ทำงานเชิงนั้นนะครับเรื่องการเงินก็จะตรงกันข้ามนะครับมันหมายถึงเรื่องของอะไรที่มัน ไม่ค่อยพอเพียงสักเท่าไหร่นะครับขาดความสมดุลขาดความลงตัวหรือใช้ไม่พอเป็นต้นนะครับ หามาเท่าไหร่ใช้มากเกินกว่านั้นก็ได้นะครับ แล้วก็เรื่องของความรักครับ คนที่ยังโสดอยู่นะครับจะมีเรื่องของความคิดความอ่านที่ยังมีความขัดแย้งในตัวเองค่อนข้างสูงยังเลือกไม่ได้เลือกมากจู้จี้จุกจิกละเอียดเลือกเยอะคิดเยอะคิดมากเลยทีเดียวในเชิงของความรักความสัมพันธ์นะครับหรือว่าจะเลือกคบใครแต่ละคนเนี่ยคิดแล้วคิดอีกนะครับ ในส่วนของคนที่มีคนรักแล้วนะครับมันหมายถึงความวุ่นวายมาจาก คนรักของเรานะครับคนรักเรามีเรื่องให้เรา วุ่นวายใจนะครับมาทำอะไรให้เราอึดอัดก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็จะอึดอัดนิดนึงนะครับสำหรับเรื่องของความรัก มากันที่วันถัดมาครับ คือวันศุกร์ ผู้ที่เกิดในวันศุกร์นะครับดวงค่อนข้างดีในด้านการงานนะครับการงานเนี่ยกำลังโดดเด่นเลยทีเดียวนะครับจะมีคนส่งเสริมคนสนับสนุนคนช่วยเหลือนะครับใครที่ต้องติดงานโทษทีครับใครที่ต้องติดต่องานในวันนี้ก็จะพบกับความสำเร็จได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวนะครับในส่วนของธุรกิจการค้าส่วนตัวก็ไปได้ดีเช่นกันมีดวงค่อนข้างโดดเด่นในเชิงการค้าธุรกิจด้วย ด้านการเงินนะครับหมายถึงการวางแผนการบริหารจัดการการเงินได้ดีแล้วก็ลงตัวเลยทีเดียวนะครับบางท่านอาจจะมีโชคลาภจากเจ้านายหรือผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยก็ได้นะครับวันนี้ถ้าเกิดเราต้องไป คุยกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับไปติดต่องานเจ้านายหรือว่าไปเยี่ยมญาติผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะได้โชคลาภดีๆเข้ามาก็ได้นะครับไหนๆวันหยุดทั้งทีใครมีโอกาสนะครับใครเกิดวันศุกร์มีโอกาสดีๆก็ลองไปเยี่ยมพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ดูนะครับ จะได้สิ่งดีๆกลับมาแน่นอน ในส่วนของความรักคนที่ยังโสดอยู่นะครับดวงค่อนข้างโดดเด่นเลยทีเดียวนะครับกามเทพเข้ามาหมายถึงเสน่ห์นะครับมีคนรักมีคนนิยมชมชอบมีคนติดต่อสื่อสารเข้ามาอยากพูดคุยอยากสอบถามอะไรบางอย่างกับเรานะครับอยากพบปะด้วยนะฮะอาจจะมีการนัดพบนัดพูดคุยกันไปเที่ยวกันก็ได้นะครับถือว่าดีนะฮะ ในส่วนของคนที่มีคู่ครองคนรักแล้วนะครับใครปรารถนา วางแผนครอบครัวอยากจะมีบุตรอะไรไงเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จนะครับส่วนเรื่องอื่นๆนะครับความรักความสัมพันธ์ภายในครอบครัวนะครับมีเกณฑ์ไปเที่ยวด้วยกันวันหยุดเนี่ยไปเที่ยวด้วยกันไปกินข้าวด้วยกันหรือว่าพากันไปพบเจอญาติผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้เหมือนกันครับ มาที่วันถัดมาครับคือวันเสาร์นะครับ ผู้ที่เกิดในวันเสาร์นะครับใครที่ยังต้องทำงานอยู่มีดวงคนสนับสนุนเรื่องการงานนะครับทั้งเพื่อนร่วมงานหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะทำให้เรามีความคล่องตัวมีความลงตัวค่อนข้างสูงในส่วนของการค้าธุรกิจนะครับก็ถือว่ามีความมั่นคงดีนะครับแล้วก็มีความหนักแน่นการตัดสินใจอะไรต่างๆเนี่ยตัดสินใจได้อย่างเด็ดขาดแล้วก็ตัดสินใจได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับโอกาสที่จะผิดพลาดมีน้อย การเงินยังอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับสำหรับคนวันเสาร์นั่นคือพอดีพอดีพอเพียงพอใช้นะครับ ในส่วนของ ความรักนะครับ คนที่ยังโสดอยู่นะครับดวงความรักเนี่ยจะเน้นกันแบบเพื่อนมากกว่าเน้นกันแบบช่วยเหลือกันสนิทกันเพื่อนสนิทกันพวกนี้นะครับมีความเป็นกันเองค่อนข้างสูง และในส่วนของคนที่มีครอบครัวแล้วนะครับจะเน้นเรื่องของความอบอ้อมอารีความเป็นห่วงเป็นใยกันแล้วก็ความช่วยเหลือกันเพราะฉะนั้นก็จะมีความสุขดีครับกับคนที่มีคนรักอยู่แล้วนะครับ
ไปปลายเดือนน่ะเลยสงกรานต์เลย
มาที่วันสุดท้ายของเราครับคือวันอาทิตย์
ผมก็ไม่ได้ผมก็ได้
ผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับการงานราบรื่นสำเร็จคล่องตัวดีครับการเจรจาติดต่อการค้าธุรกิจการติดต่อสื่อสารอะไรต่างๆลงตัวนะครับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็ถือว่ามีโชคด้วยนะครับ เรื่องของการเงินนะครับมีความคล่องตัวด้านการเงินค่อนข้างสูงแต่ต้องระวังใช้จ่ายเยอะนิดนึงนะครับโดยเฉพาะจ่ายไปกับเรื่องให้คนอื่นนะครับเลี้ยงดูคนอื่นช่วยเหลือคนอื่นเป็นต้นนะครับในเรื่องของโชคลาภก็มีโชคลาภจากคำพูดนะครับพยายามพูดจาดีๆเข้าไว้นะครับ บางท่านอาจจะได้ คนสนิทสนมคนใกล้ชิดกันเนี่ยได้โชคลาภจาก คนใกล้ตัวก็ได้นะครับเป็นโชคลาภโดยเสน่หา เรื่องของความรักคนที่ยังโสดอยู่ดวงความรักไม่ค่อยโดดเด่นนะครับผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยนะฮะอาจจะไปคิดเรื่องอื่นซะเยอะนะครับ แต่ส่วนคนที่มี ครอบครัวมีคนรักอยู่แล้วนะครับความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างดีถ้าเกิดมีโอกาสได้ไปพบเจอญาติผู้หลักผู้ใหญ่ในวันพุธที่6นี้ก็ถือว่า ดีเช่นกันผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะสนับสนุนดีครับ